สมเด็จคอยน์คืออะไร แค่พูดก็รู้สึกอิ่มบุญแล้วค่ะ เงินดิจิตอลพระเครื่องเหรียญแรกของโลก มันคืออะไร แล้ววิธีการจะรับมันต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ช่วงนี้เนี่ยคำศัพท์แห่งแวดวงการเงินและก็เทคโนโลยีเนี่ยมันไหลบ่ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชน บิตคอยน์ Bitkub เมตาเวิร์ส และล่าสุดสมเด็จคอยน์มากันอีกแล้วฮะ รันทุกวงการเลยทีเดียว มาถึงวงการศาสนาได้ยังไง พระเครื่องเมื่อก่อนถ้าจะเช่าจะต้องไปที่ตลาดพระเครื่อง เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นสกุลเงินดิจิตอลแล้วค่ะ มันคืออะไรเดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ สมเด็จคอยน์นะคะมันก็คือ DeFi Token หรือว่าสกุลเงินดิจิตอลประเภทหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเงินดิจิตอลที่เป็นแบบพระเครื่องเหรียญแรกของโลก กลุ่มผู้สร้างเนี่ยสร้างมาแค่ หกสิบหก กว่าล้านเหรียญเท่านั้น ซึ่งมันก็เทียบเท่ากับจำนวนประชากรคนไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเหรียญนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปแลกกับสกุลเงินดิจิตอลประเภทอื่น อย่างเช่น Bitcoin หรือว่า Ethereum ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน airbitpro ค่ะ แล้วเขาสร้างเหรียญนี้มาเพื่ออะไร ทีมผู้สร้างเนี่ยเขาตั้งใจสร้างเหรียญสมเด็จคอยน์ขึ้นมาเน้นการกุศลเลยไม่เน้นเก็งกำไรนะคะ เป็นความตั้งใจที่อยากให้คนไทยหรือว่าคนทั่วโลกได้ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รวมไปถึงเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเพื่อเป็นมรดกส่งต่อถึงลูกถึงหลาน โดยทุกๆการเทรดซื้อขายนะคะ ทางระบบเนี่ยเขาจะหักไป สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะใช้ไปเป็นการบริจาคหรือว่าช่วยเหลือวัด หรือว่ามูลนิธิต่างๆในสังคมค่ะ รวมไปถึงคุณอาจจะเอาเหรียญนี้ไปแปลงเป็นเงินสดเพื่อใช้บริจาคให้กับวัดต่างๆก็ได้ หรือจะเอาเหรียญนี้ไปใช้ซื้อเครื่องสังฆทาน ซื้อดอกไม้ธูปเทียนในวัดก็ได้ค่ะ โอ้ยตอบโจทย์สายบุญจริงๆนะคะ ย้ำนะคะว่าตอนนี้เขาแจกฟรีเท่านั้น คนไทยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปรับเหรียญแบบนี้ได้ฟรีเลย ผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า airbitpro ค่ะสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะใน Google Play Store นั่นเอง รับมาเลยคนละหนึ่งเหรียญ แต่ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท somdejcoin ดอท คอม ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางทีมผู้สร้างก็ย้ำนะคะว่าตั้งใจทำเพื่อการกุศลยังไม่สามารถจะเทรดเพื่อเก็งกำไรได้ แล้วก็อยู่ระหว่างการยื่นหนังสือถึงสำนักงานพุทธศาสนา แล้วก็ทางกลต.เพื่อวันหนึ่งเนี่ยเหรียญเนี้ยมันอาจจะไปอยู่บนกระดานเทรดซื้อขายระดับโลกอย่างเช่น Binance เหมือนเหรียญอื่นๆก็เป็นได้ค่ะก็เท่ากับว่าเหรียญนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สายบุญอย่างแท้ทรูเลยนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเทรดเพื่อเก็งกำไรก็ได้ รวมไปถึงเก็งกำไรเสร็จปั๊บเราก็ยังได้ทำบุญช่วยเหลือสังคมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้อีกด้วยค่ะ แต่อนาคตของเหรียญนี้จะไปไกลมากแค่ไหน เดี๋ยวเราก็คงต้องคอยดูไปพร้อมๆกันนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะ สนใจอยากจะได้เหรียญสมเด็จคอยน์กันสักหนึ่งเหรียญหรือเปล่า ติดขัดปัญหาสงสัยอะไรไหม คอมเมนต์มาพูดคุยกับเจ้าโอได้นะคะ